ถ้าเราเห็นว่าลูกเราเกเร จงกรุณาบอกตัวเองว่าลูกกำลังทุกข์ เด็กไม่ได้อยากเกเร แต่ที่เด็กเกเรเด็กกำลังต่อต้านอะไรในวิธีการและความรักของเรา ซึ่งมันอาจจะไม่สอดคล้องกับเขาในวัยของเขาในรุ่นของเขา อันนี้พูดถึงตั้งแต่เด็กไปจนถึง วัยรุ่นเลย อยากจะให้กำลังใจคุณแม่ว่าการรักลูกเนี่ย เออถ้าถามว่าเป็นกิเลสไหม ถ้ารักไม่เป็น แล้วรักอย่างมีกิเลสของพ่อแม่ก็เป็นกิเลสของพ่อแม่ แต่ถ้ารักเป็น รักอย่างมีปัญญานะ ขอยกตัวอย่าง แม่บางคนเนี่ยมองเห็นความสำเร็จของลูกเป็นความสุข แต่แม่บางคนมองเห็นความ ปลอดภัยของลูกเป็นความสุข แม่บางคนมองเห็นลูกเวลาที่ลูกเข้มแข็งและสามารถที่จะไม่แสดงตัวเองเป็น center ของจักรวาล แต่รักคนอื่นด้วย เป็นความสุขว่าเรารักลูกแล้วเราก็ได้รักโอกาสที่ลูกไปรักด้วย อันเนี้ยต้องกลับมาถ่างใจพ่อแม่ มันจะเป็นกิเลสหรือไม่เป็นกิเลสมันอยู่ที่แม่มีความคิด ประมาณที่เป็นเอาเอาเอาเป็นภาพก็คือ เป็นสิ่งที่ ไว้วางใจ ที่จะเห็นลูกเรา เขาทำในสิ่งที่เขาก็ไม่ได้เบียดเบียนตัวเอง ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นดั่งใจเรา แต่เขาไม่ได้เบียดเบียนตัวเอง แล้วเราก็ค่อยๆ support ความอาถรรพ์โดยธรรมไปเรื่อยๆ เราก็จะรู้ว่าลูกของเราเนี่ยจะเป็นเด็กหนึ่งคน ที่เขาจะมีจุดยืน มี standard ของเขา มีจุดยืนแบบที่เขาเป็นและโลกไม่เป็นทุกข์ อันนั้นเราก็หลับตาตายได้เลย ไม่ต้องนอนตายตาโพงอะ